แบบนอบน้อมหน่อยเพิ่งผ่านเทศกาลนางงามไปหยกๆเราก็ต้อง
จ้ะ เออ
นุ่มนวลนิดนึงเออ
นะ คือเราต้องอะไรนะต้องกลับมาเริ่มต้น reset กันใหม่
ค่ะ
reset กับการเริ่มต้นเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะประกวดกันอีกแล้ว
ค่ะ
อันนี้มันจบแล้ว
จบละ
จบไปแล้ว
เรามาเริ่ม2021กันละ
นะคะ ใช่เดี๋ยวเราจะต้องมาปูแล้วก็ต้องมาทำอะไรที่มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะสิ่งที่มันขาดไป
ค่ะ ค่ะ
เราต้องเติมตรงนั้นนะคะจำเป็นนะจำเป็นนะคุณผู้ฟังเมื่อกี้นั่งคุยกันเนี่ยสนุกมากระหว่างที่เปิด
ค่ะ อ่าฮะ ค่ะ <laughs>
New Kids in Town
ระหว่างนางงามสองคนคุยกัน
เออจ้า <laughs> ของ Eagles นะคะคุณแดงบอกว่าอยากจะฟังเพลงนี้เปิดให้ฟังกันแล้วนะจ๊ะ
<laughs> ค่ะ
เราก็นั่งคุยกันไปฟังเพลงไปด้วยเรื่องของการประกวด Miss Universe ที่เสาร์ที่แล้วเราก็คุยกันไปเยอะเลย
ค่ะ
แล้วมันมีประโยชน์จริงๆนะ
ค่ะ
คุยกับน้องส้มเนี่ยได้ความรู้มาแล้วก็เอาไปพูดวันจันทร์ที่ไปจัดรายการว่าเหตุผลมันคืออะไร
โอ้ ค่ะขอบคุณค่ะ
น้อง ส้มบอกแล้วถึงจะคนละเวทีเป็น
ค่ะ
Miss World
ค่ะ
ไม่ใช่ Miss Universe แต่ทุกเวทีก็จะมีธีมของตัวเอง
ค่ะ ใช่เขาก็จะมีมาตรฐานของเขาจริงๆแล้วตัวแทนของแต่ละประเทศอ่ะสวยหมดละค่ะ
โหสวย
นะสวยเราตาลายอ่ะเราดูแล้วเราก็โอ้โหสวยๆกันทั้งนั้นเลยเลือกไม่ถูกงงเหมือนกัน
เลือกไม่ถูกนะ เลือกไม่ถูกนะตอนที่เดินไม่ว่าจะเป็นในชุดว่ายน้ำก่อนที่จะตัดสินนะ
อ่า ใช่
รอบ21คนน่ะ ตอนแรกเลยอะที่เปิดมาดูถ่ายทอดน่ะนั่งลุ้นอยู่
ค่ะ อืม อืม
โอ้ยพอเข้า21โอเคพอเข้ารอบ10คนเนี่ยโต๊ะกินข้าวเนี่ยสะเทือนเลย
ค่ะ <laughs>
เนี่ยตีโต๊ะอย่างนี้เลยที่บ้านตกใจ <laughs> คือ
ลุ้นมาก
ลุ้นเลย
ค่ะ
ลุ้นเลยแต่ถึงจะไม่ได้แต่นี่ก็คือสาวไทยนะคะสวย1ใน10นะคะท็อป 10นะจ๊ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะก็
เราต้องภูมิใจอ่ะ
ใช่ถือว่าไปสร้างชื่อเสียงเลยล่ะค่ะก็ช่วงหลังๆเนี่ยสาวไทยเก่งค่ะเนี่ยก็เข้า10คน5คนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ถือว่าเก่งแล้วก็เป็นตัวแทนของประเทศไทยทำให้คนทั่วโลกได้รู้จักประเทศไทย่
อืม อืม นะ ใช
รู้จักสาวไทยแล้วก็รู้จักว่าทัศนคติของสาวไทยของเราเป็นอย่างไรทำให้รวมถึงรู้จักประเทศไทยเพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะ
อืมอืม ค่ะ นะ
ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีอ่ะ ก็ต่อสู้กันใหม่ในปี 2021 นะคะ
อืม
เราก็เลือกคนคัดคนไปใหม่เพื่อจะส่งไปประกวดนะคะ ทั้ง2 เวที
เออ
ทั้ง Miss Universe Miss World แล้วยังมีอีกหลาย
ใช่
Miss นะคะ
อู้เยอะ
Miss Supra
international อะไรใช่ไหม
Miss International มีหลาย Miss ค่ะก็แฟนนางงามเขาว่าจะรู้ค่ะว่า
อืม เออ
ช่วงเดือนไหนจะประกวดอะไรแฟนนางงามของไทยเนี่ยถือว่าเป็นแฟนนางงามที่เหนียวแน่น
นะ
แล้วก็รักใครเขาก็เชียร์กันแบบว่าแบบเขาก็
เออ เอาใหม่นะเอาใหม่นะ
ติดตามอ่ะเรามารอรุ้นปี 2021 กันค่ะว่าใครจะเป็นตัวแทนของสาวไทยไปประกวดเวทีต่างๆของต่างประเทศนั้นมีเวทีอะไรกันบ้างร่วมรุ้นไปพร้อมๆกันส้มก็ลุ้นด้วยนะคะ
เออ อืม ค่ะ อืม
เมื่อไหร่ที่มีการประกวดเนี่ยในฐานะที่เราเป็นนางงามเราส่งใจแล้วก็ลุ้นทุกครั้งเพราะว่าเรารู้ว่าหนึ่งเดียวเท่านั้นของประเทศไทยที่จะไปยืนอยู่รวมกับต่างประเทศอีก80กว่าประเทศมันก็ไม่ใช่ง่ายๆนะคะ
อืม ไม่ง่ายไม่ง่ายโอ้โหเก่งต้องเก่งรอบตัว
ค่ะ อ่า ค่ะ
ต้องมีความรู้รอบตัวมีความสามารถรอบตัว
ค่ะ
หลายอย่างเลยทีเดียวแต่ น้องอแมนด้าก็ทำได้ดีนะ
ค่ะน่า
ถึงขนาดที่พิธีกรบนเวทีชื่นชมเธอ
ใช่เขาน่ารัก
แล้วก็เอ็นดูเธอทั้งนั้นเลย
น่ารักมาก
นะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะทำได้ใหม่ก็คือกองเชียร์ค่ะ กองเชียร์นะคะ
<chuckles>
ปรับกันใหม่
ค่ะ
นะเรามาเริ่มต้นกันใหม่
อ่ะ
อะไรที่มันผ่านไปแล้วคือจบแล้ว
ค่ะ ค่ะอ่า
มันจบไปแล้วอาจจะได้ไม่ได้จะโดนใจจะถูกใจไม่ถูกใจเราต้องเริ่มต้นใหม่แล้ว
ค่ะ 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 ค่ะ
นะคะ
เรามาเริ่มกันใหม่นะคะอ่ะเหมือนเราในวันนี้ก็สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านอีกครั้งนะคะเดี๋ยวแฟนๆส้มก็
ค่ะ
คงจะตามมา
นั่นดิ
<chuckles> แฟนๆส้ม
เอาใหม่เอาใหม่แฟนรายการ
อ๋อเอาพูดไปตกคำว่ารายการไปแฟนๆส้มนี่แฟนๆนี่ไม่ได้คนเดียวด้วยนะ
อย่า นั่นสิ
แฟนๆตอนนี้มี2แล้วนะคำว่าแฟนๆนะคะค่ะก็สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะ
ค่ะ
วันนี้ก็กลับกันมานะอีกรอบหนึ่งนะคะวันนี้ก็
ค่ะ
น่าจะมีเมนูเด็ดๆอะไรมาบอกคราวที่แล้วเราติดเรื่องไอ้นี้ไว้ กะปิหวานกะปิหวานแต่ว่าเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวนี้ส้มอธิบายกะปิหวานง่ายๆก็ได้เดี๋ยวเอาไว้ช่วงที่ 2ดีกว่านะคะ
ช่วงหลัง อันนี้อยากคุยเรื่องอะไรอยากรู้เรื่องอะไร
อ่าฮะ ค่ะ
4689899 มาถามกันมีเรื่องสุขภาพมาด้วยน่ะน้องส้ม
ค่ะ อ้าวโอ้
ว่าฟังท่านี้แต่ว่าข้อความหายไปนะ
ค่ะ
5494
แพทย์
แผนกไหนแพทย์แผนกไหนคือเขาบอกว่าอายุ
อายุ 49
49 แรกๆชาแค่นิ้วก้อยถึงตอนนี้ชาทุกนิ้วแล้วครับช่วยแนะนำควรไปพบแพทย์แผนกไหน
อ๋อ
ประสาทเนี่ยปลายประสาทเนี่ย
ปลายประสาทชา
อายุรกรรมไหม ก็ต้องเป็นอายุรกรรมไหมหรือว่ากระดูกและข้อ
ต้องไปอายุรกรรมก่อน สมอง
เหรอสมองเหรอ
ใช่
จริงป่ะ
นะเพราะว่าสมอง
พี่ก็เป็นเอาจริงๆ
นะสมองด้วยนะ
ชาอยู่เรื่อยเลยแล้วพี่ทำด้วยวิธีไหนรู้ไหม
อ่า ค่ะ
เติมวิตามิน B complex
อืม แต่เราก็ไม่
ตอนนี้ต้องกินทุกวันด้วยนะ
ค่ะ
แล้วจะบอกว่ายิ่งอายุเยอะยิ่งเป็น
ไม่รู้ ไม่ไหนใครอายุเยอะ
ชาปลายประสาทเนี่ยนิ้วฮะ
ใครไม่
<laughs> นางงามคุยกันคุณผู้ฟัง <laughs> ไม่เชียร์กันเองไม่ได้แล้วล่ะ
ไม่ไม่ไม่ฟังแล้วเรื่องอายุเยอะ <laughs> โอ้อายุ49นี่ถือว่ายังไม่เยอะนะคะแล้วก็อาจจะเรื่องชาเนี่ยอาจจะต้องเช็คอะค่ะเพราะว่าแต่ละคนอาจจะชาแตกต่างกันพี่แก้ว
ไม่เยอะไม่เยอะ แตกต่างกันใช่
อย่างเราอะสมมติตัวเราเองชาเราจะรู้ว่าอ๋อเพราะว่าเราอาจจะนั่งทำคอมนานมันเลยชาแต่ตัวของคุณอะไรนะคะไม่มีนะ
คุณผู้ฟังท่านนี้
คุณผู้ฟังท่านนี้ต้องดูว่าตัวเองทำกิจวัตรประจำวันอะไร
5494เนี่ย
แล้วทำให้ตัวเองชาไอ้ตรงเนี้ยค่ะส้มเคยสมัยก่อนเนี่ยค่ะส้มเคยทำอีเวนต์แล้วส้มก็จะทำพวกเรื่องสคริปต์แล้วส้มก็จะเคยคุยกับคุณหมอเนี่ยส้มก็จะแบบว่าคุณหมอเขาเคยแนะนำว่าเวลามีอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะคะให้จดทุกรายละเอียดของเราไว้ให้หมด เวลาไปถึงหมออธิบอกเลยว่าเราเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
เขาถาม เรา
ที่ หมอเขาจะได้วินิจฉัยและวิเคราะห์โรคถูกค่ะเพราะบางคนถ้าบอกไม่หมดบางทีเขาก็วิเคราะห์ไม่ได้บางคนนะรำคาญว่าหมอถามเยอะจังก็มาหาหมอแล้วจะถามทำไมเยอะแยะบางคนเป็นแต่หมอบอกว่าที่เขาต้องถามเพราะเขาจะได้รู้ว่า
ค่ะ
มีอะไรเกิดขึ้นกับตัวบุคคลคนนั้นแล้วเขาจะได้วิเคราะห์ถูกเขาบอกโรคบางโรคมันใกล้เคียงกัน
อืม
เพราะฉะนั้นบอกให้หมดเลยค่ะว่าเช้าเนี่ยตื่นมาแล้วอาการเป็นยังไงในหนึ่งอาทิตย์นั้นเป็นอะไรบ้างหมอบอกว่าอย่างน้อยเนี่ยมันจะเป็นการวิเคราะห์ที่ตรงโรคมากที่สุดนะคะ
เขาต้องการรู้ทุกสิ่งทุกอย่างให้มากที่สุดประกอบการตัดสินใจ
ค่ะ ค่ะ
ไม่ใช่ว่าเขาเป็นหมอดูไปบอกแบบนี้ปุ๊บวางยาได้ถูกเลย คือดิฉันเป็น อันนี้ยอมรับว่าเกิดขึ้นกับตัวเองเรื่องการชานิ้วเนี่ย
อืม ค่ะ อือหือ
เคยชาเนี่ยเช้าตื่นขึ้นมาเนี่ยจะชาเพราะว่า พฤติกรรมในการนอน
อืม
นอนทับมือตัวเองชอบนอนทับแขนชอบนอนตะแคงแล้วก็จะเอามือมาทับไว้พอเช้าตื่นขึ้นมา
อือหือ อืม อืม
ก็จะตามที่เขาบอกว่าถ้ามันชาข้างซ้าย
มือ
เอาแขนข้างขวาขึ้นสูงเพื่อให้เลือดมันวิ่ง
ค่ะอือฮะ อ่าฮะ อ่าฮะ
ถ้าชาข้างขวาก็เอาแขนซ้ายขึ้นเพื่อให้เลือดมันวิ่ง
อ่าฮะเพื่อให้เลือดวิ่งอ่าฮะ
แล้วที่มันชาไปนิ้วเท้าดิฉันเนี่ย
อือฮึ
กลัวเหมือนกันกลัวจะเป็นโรคนู้นโกงโรคหัวใจหรือเปล่าอะไรต่างไปหาคุณหมอคุณหมอถามคุณนั่งแบบไหน
อืม อ่าฮะ
เพราะว่าชาแค่นิ้วก้อย
ค่ะ
เท้า
ค่ะ
แล้วก็จะชาแบบนี้มาจากพฤติกรรมคุณเปลี่ยนพฤติกรรมการนั่งคุณไขว่ห้างไหมเวลาคุณนั่งเก้าอี้ปุ๊บเนี่ยคุณจะเอาเท้าคือพี่จะ
อ่า ค่ะ
พับเท้าขึ้นมานั่งทับ
อืม
เขาบอกให้เปลี่ยน
อืม
แล้วมันดีขึ้นแล้วพอมันเริ่มดีขึ้นเนี่ยฉันก็กลับมาทำเหมือนเดิมอีก
อืม
แล้วมันก็กลับมาเป็นอีก
ค่ะก็
แต่ว่าเขาให้กินวิตามินบีนี่แหละเสริม
อืมคือวิตามินบีรวมด้วยเนาะอ่าฮะค่ะก็ต้องดูแลสุขภาพกันนะคะช่วงนี้
บีรวม นะคะช่วยได้ ค่ะ
ค่ะ
เป็นได้นะคะแต่ว่าเราไม่รู้มันอาจจะมีอย่างอื่นก็ได้เดี๋ยวเราไปบอกว่าคุณอาจจะเป็นเหมือนว่าพฤติกรรม
อ่า มี ค่ะ อือฮึ ค่ะ
ซ้ำๆ
ค่ะ
แต่ว่าไปปรึกษาหมอก็ดีเหมือนกัน
ค่ะ อุ๊ยเสื้อหลุด
เจตนามาก เจตนามากคุณชนาการชัยศรี <laughs> เดี๋ยวที่ฉันฟ้องที่บ้านคุณแล้วนะ
เดี๋ยวมันหลุดจริงนะเนี่ยตายละ
เอาใครดูสตรีมมิ่งอยู่
ดูสิ ดูสิใครดูไลฟ์ก็เห็นเลยนะ ตายละ
โอ้ตาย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 
โอ้ยตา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 ยแล้วตายแล้ว
ตายแล้วตายตายอ่ะเขาบอกว่าพี่เสริมบอกว่านางงามที่เข้าประกวดก็สวยๆทั้งนั้นแหละแต่ถ้าจะให้เลือกรับรองพี่เลือกถูกแน่ๆ
ค่ะ อื
เพราะ
ม เพราะ
อะไรที่พี่บอกว่าพี่เลือกถูก
อ่าพี่เสริม
นะคะ
ไหนพี่เสริมขอคำตอบหน่อยค่ะ
8280บอกน้องอแมนด้าเขาเลิกแข่งจักรยานแล้ว <laughs> คนละคนหรือเปล่า
มาจากอานัท
คนละคนแล้ว
อ๋อ
กูสั้นไม่ใช่คนละคน <laughs> นั่นนักกีฬานี่นางงามไม่ได้อแมนด้าชลิสาอับดัมนะ
อ่าค่ะอ่า
นะคะ แล้วก็ครึ่งโลกพร้อมใจไม่ส่งสาวเข้าประกวดเพราะมาตรฐานการตัดสินของ Miss Universe ไม่โอเคเป็นไปได้ไหม
เป็นเป็นไปไม่ได้หรอกค่ะเพราะว่าการประกวดเนี่ยค่ะแต่ละประเทศเนี่ยเขาจะมีลิขสิทธิ์ของในการ
ไม่นะ เป็นไปไม่ได้
เขาซื้อลิขสิทธิ์ไปอะค่ะเช่นประเทศไทยก็ซื้อลิขสิทธิ์ของ
อืม
Miss Universe มาก็เป็น Miss Universe Thailand
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเมื่อเราซื้อลิขสิทธิ์มาแล้วเราต้องส่งตัวแทนไปประกวดค่ะ
อืม
อ่าฮะก็คิดว่าไม่น่าจะไม่มีใครส่งเข้าประกวดถ้าประเทศนั้นๆมีลิขสิทธิ์อยู่นะคะเพราะมันเป็นลิขสิทธิ์
เนาะ ค่ะ
แล้วในสัญญาต้องมีว่าต้องส่งตัวแทนด้วยไม่งั้นเดี๋ยวเราผิดสัญญาเขา
อืมอืม ค่ะ
นะคะก็ความสวยก็แล้วแต่คนมองอีกแห้ละ
โอ แต่ปีนี้ขอบอกนะมาตรฐานเอเชียดีขึ้นเยอะมาก
ค่ะสวยทุกคนเลยนะ
ไม่ว่าจะเป็น
เมียนมาก็สวยลาว
เมียนมา ฟิลิปปินส์ลาว อุ
ฟิลิปปินส์สว้ยหมดอินโดนีเซีย
ยสวยๆทั้งนั้นโอ้สวยหมดเลย
อินเดียอ่าฮะ
เออ
คือแบบสวยอะค่ะแล้วก็สวยไม่ว่าแล้วก็เก่งทุกคนด้วยนะคะไม่ว่าจะเรื่องการพูดการ
ถูก
speech ต่างๆที่ส้มดูถือว่าเก่งทุกคนนะคะ
ค่ะ ดิฉันเชื่ออย่างหนึ่งนะ
ค่ะ
ว่าตอนนี้คณะกรรมการ Miss Universe Thailand เนี่ยคงรู้แล้ว
ค่ะ ค่ะ
คงตีโจทย์ออกแล้ว
ค่ะ
ครั้งต่อไปเนี่ย เราจะต้องหาอะไรที่มาเสริมทัพมากขึ้นไปอีกเราพอจะไปเติมเต็มตรงช่วงที่เราขาดไปได้
ค่ะ ใช่ ค่ะอ่าฮะ
นะคะแต่จะขาดด้านไหนไม่รู้
ค่ะ
ทางกองประกวดนะรู้
ใช่กองประกวดเขาจะคลุกคลีแล้วเขาก็จะอยู่ใกล้ชิดส้มว่าเขาน่าจะทราบอะนะคะว่า
ค่ะ
ปีหน้าเราจะคัดแบบไหนส่งไปแล้วเราจะมีก็เหมือนเกมกีฬาละค่ะว่าเราจะเล่นเกมไหน
เออ
เพื่อที่จะให้เราได้เข้ารอบ
ค่ะ
และได้รับตำแหน่ง Miss Universe นะคะมงสามของประเทศไทย
นะ มงที่3 รออยู่
ค่ะเราก็เอาใจช่วยนะคะ
นะคะใคร นะวันนี้มีคุณผู้ฟังเนี่ยเอ๊ะจะเหมือนกันไหมอ่ะ2 ท่านนะ7991
ค่ะ ค่ะ
กับ0796
ค่ะ
ท่านหนึ่งขอสูตรขนมไข่
ค่ะ
ส่วนอีกท่านหนึ่งขอสูตรขนมฝรั่งกุดีจีน
ไม่เหมือนกันนะคะสองอันเนี่ยสูตรจะไม่เหมือนกันเดี๋ยวอันนี้สองสูตรนี้เดี๋ยวส้มขออนุญาตเอามาให้อาทิตย์หน้านะคะเดี๋ยวจัดการให้นะคะเพราะว่าขนมฝรั่งกุดีจีนเนี่ย
อืม
ไม่แน่ใจเหมือนกันเคยกินแต่ว่ายังไม่เคยทำ
มันใกล้เคียงมันคล้ายๆแต่ว่า
อืม ใครคะ
กุดีจีนเนี่ยจะมีเหมือนเป็นเกล็ดน้ำตาลอยู่ข้างหน้าด้วยใช่ไหมคะมันก็เป็นขนมไข่แบบนึง
ค่ะอืม ค่ะ ค่ะ
นะคะแต่ว่าจะเนื้อจะบอกว่าไงมันจะกระด้างกว่า
อืม ความหยาบ
แต่ถ้าเป็น
ความหยาบ texture
ถูกแต่ถ้าเป็นขนมไข่เนี่ยเหมือนอย่างแม่ไนท์อย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะอืม
มันจะนุ่ม
ค่ะ
มันจะนุ่มแล้วเดี๋ยวนี้เนี่ยมันมีหลายแบรนด์มาก
ขนมไข่มีหลายสูตรด้วยนะ
หลายสูตรมาก
ค่ะหลายสูตรมากคือแบบปรับกันนะคะคือสูตรมาตรฐานนะมีอยู่แล้วแต่ในปัจจุบันเนี่ยเขาก็จะมาปรับให้เป็นสูตรของเขาบางคนชอบนุ่มบางคนชอบกระด้างบางคนเนื้อหยาบบางคนเนื้อเนียน
บางคนชอบเหมือนที่ฉันชอบข้างนอกกรอบ
อ่ะฮะ ค่ะ ข้างใน อ่าข้างในนุ่มๆอ่า
นุ่มๆ และต้องไม่คาวนะ ที่สำคัญคือต้องไม่คาวไข่
ค่ะอ่าฮะ
ที่สำคัญเนี่ยกินขนมไข่แต่ไม่ชอบคาวไข่
อ้าวแล้วเขาจะเรียกว่าขนมอะไรคะขนมไม่คาวไข่
<laughs> ขนมไม่คาวไข่ <laughs> เอาแต่จริงๆมันไม่คาวได้ไงมันทำได้ไง
ค่ะ ค่ะได้ค่ะมันไม่คาวอยู่แล้วค่ะโดยปกติแต่ว่าถ้าบางที่สมมติว่าที่เขาคาวอาจจะเป็นช่วงที่กรรมวิธีในการทำหรือในการที่เขาอบเข้าไปก็ได้ไม่อาจจะมีใช่ค่ะคิดว่าตอนทำนะคะ
เออ อ๋อเหรอ อืมก็เหมือนอะไรรู้ไหมบางคนเนี่ย
อ่าฮะ
ครั้งแรกเลยเนี่ยตอนกินทาร์ตไข่อะ
อืม อืม
กินทาร์ตไข่ครั้งแรกเนี่ย
อืม
พอมัน first impression อะการความประทับใจครั้งแรกมันไปเจอเจ้าที่คาวเข้า
ค่ะ ค่ะ
หลังจากนั้นไม่อยากกินอีกเลย
อ่าไข่แดง
จนกว่าจะมาแก้ได้อะเออแล้วพอมาเจออ้าว ทำไมกินเจ้านั้นแล้วมันคาวคาวทำไมกินเจ้านี้แล้วมันไม่เป็นเออ
ค่ะ อ่าฮะ พี่ว่าระหว่างไข่แดงกับไข่ขาวอะไข่อะไรขาวกันเออเออ
อันไหนคาวกว่ากันเออ ไข่แดงเหรอ
พี่ว่าไข่อะไรอะ
เพราะไข่ขาวไม่น่าจะคาว
เวลาบางทำบางอันสมมติเช่นทำฝอยทองไข่ขาวกับไข่แดงเนี่ย
อ่า อืม
ต้องว่าไข่ขาวเหมือนคาวกว่า
เหรอ
ไม่รู้นะตอนเป็นฝอยทองนะ
อ๋อแต่ฝอยทองนี่เขาไม่ได้ใช้ไข่ขาวเนี่ยเขาแยกมามะ
มัน เขาแยกคือฝอยทองมันจะมีสองฝอยทองที่ทำด้วยไข่แดงกับฝอยทองที่ทำด้วยไข่ขาวมีสองแบบนะ
เออ อ๋อยังไม่เคยกินเคยกินแต่ ไข่แดงอย่างเดียวอ่า
มีสองแบบถ้าไข่ขาวก็ฝอยทองจะสีขาว
อ๋อเหรอ
อ่าใช่พี่แล้วก็ฝอยทองถ้าไข่แดงก็สีที่ทั่วไปที่เราทานอยู่เนี่ยค่ะ
เออทำ สีอ่า ค่ะ
แล้วแต่คนด้วยอะค่ะความคาวเนี่ยบางคนก็
อืม
คาวอันเนี้ยไม่คาวอันนี้คาวแล้วแต่การรับรู้ด้วยอือหือ
อ๋ออยู่ที่ไก่ป่ะ
เออ
ไก่กินอาหารแล้วมันคาวอ่ะ
ใช่หรือเปล่า
ไข่ออกมาแล้วมันเลยคาวป่ะ
โอ้
เออไม่แน่ใจแล้วนะคะแต่ว่าเนี่ยเคยเจอว่ากินทาร์ตไข่อ่ะ
เนาะ ค่ะ
คำแรกเลยแล้ว
คาวไม่เอาละ
ไม่เอาเลย
อืม
จนกระทั่งเขาบอกลองนะลองของเจ้านี้หน่อยลองเจ้านี้หน่อยเอ๊ะอ่ะแล้วทำไมเจ้านี้ไม่คาวอ่ะ
ลองใหม่ อืมอืม
เราก็ทำให้เรากินได้เราเปลี่ยนได้เออ
กรรมวิธีในการทำของแต่ละที่ก็จะแตกต่างกันวัตถุดิบก็แตกต่างกัน
จ้า อือฮึ
พื้นของวัตถุดิบที่เอามาจากแต่ละที่ก็แตกต่างกันมีโอกาสเป็นไปได้ที่รสชาติหรือกลิ่นหรืออะไรต่างๆมันจะแตกต่างกัน
อืม
นะคะ
ค่ะ
ก็เดี๋ยวอาทิตย์หน้าส้มขออนุญาตเอาขนมฝรั่งกุดีจีนกับขนมไข่มาให้นะคะในสูตรนะคะก็เดี๋ยวจัดการให้ค่ะ
นะ เพราะว่า มีญาติทำขนม
อือฮะ
<laughs> ใช่ไหม น้องสาวทำชำนาญในเรื่องนี้แล้วจะได้สูตรดีๆมาบอกกัน
น้องสาวดิฉันเนี่ยเก่งเบเกอรี่มากเขาแบบว่าเชฟเบเกอรี่โดยตรง
นี่ต้องบอกว่าอย่างนั้น นะ
ต้องบอกเลยเขาเป็นเชฟเบเกอรี่โดยตรงเพราะฉะนั้นเบเกอรี่อะไรก็แล้วแต่อยากได้อันนี้เดี๋ยวเขาก็ทำมาให้
นะ
บอกว่าอยากได้อันนี้อย่างนี้แต่ถ้าเรื่องคือเราอะสองคนพี่น้องอีกคนอาหารอีกคนเบเกอรี่มันก็ merge กันพอดีพอเบเกอรี่ปุ๊บเราก็จะส่งให้น้องน้องก็พออาหารปุ๊บก็จะส่งมาให้พี่
อ่า
อาหารก็จะช่วยกันต่างคนต่างช่วยกันคิดแล้วก็ออกมาเป็นสูตรนะคะเพราะฉะนั้น
ค่ะ ค่ะ
เชื่อใจได้ค่ะว่าอาทิตย์หน้านะคะเชฟเปรี้ยวน้องสาวของเชฟส้มจัดการให้ได้ค่ะเออ
เออส้มเปรี้ยว
ส้มเปรี้ยว
ส้มเปรี้ยวคุณจอเจมก็ถามนะคะเขาบอกว่าถ้าซื้อลิขสิทธิ์
ค่ะ
Miss Universe เนี่ย
ค่ะ
แล้วก็ทำสัญญาแล้วด้วยซื้อมาแล้วด้วยแต่ถ้าไม่ส่งเข้าประกวดทางกองใหญ่จะให้ประเทศที่ซื้อลิขสิทธิ์เสียค่าปรับแพงมากไหม
ค่ะเขาก็ต้องส้มว่าน่าส้มไม่ทราบในส่วนของเรื่องค่าลิขสิทธิ์อะไรนะคะเพราะเราอยู่ในฐานะที่เป็นนางงามเป็นผู้เข้าประกวด
อืม
เราไม่ใช่เจ้าของลิขสิทธิ์ใช่ส้ม
อยู่เบื้องหลัง เบื้องหลัง
จะไม่ทราบแต่ว่าถ้า ตามปกติก็จะต้องเสียนะคะส้มว่านะคะเพราะถือว่า เสียสิทธิ์ไปอะค่ะคือ
license
ใช่
เราซื้อ license เข้ามาประกวดในบ้านเราเพื่อที่จะส่ง่ไปเออแต่ก็น่าสนใจนะ
ใช่ ใช ค่ะ
ว่าการประกวดนางงามเนี่ยมันได้อะไรยังไงกันบ้างอะไรเงี้ยคือมันเป็นธุรกิจอย่างหนึ่งอ่ะเออ่นะเป็นภาคธุรกิจเลยแหละ
อืม ใช คือนางงามเนี่ยต้องบอกอย่างนี้ค่ะพี่แก้วสมัยก่อนนะคะรุ่นเมื่อก่อนเลยอะรุ่นยุค90รุ่นส้มอย่างเงี้ยก่อนส้มเนี่ยจะเป็นนางงามบูม
อืม
เนื่องจากว่า เวทีของการประกวดนางงามจะมีอยู่แค่2เวทีนางสาวไทยกับมิสไทยแลนด์เวิลด์
ค่ะ เออมิสไทยแลนด์เวิลด์
ดังนั้นความการบูมต่างๆแล้วก็สื่อในปัจจุบันเนี่ยมันเยอะกว่าเมื่อก่อนสื่อเมื่อก่อนก็3579เพราะฉะนั้นสปอนเซอร์จะแน่นมาก
อืม
ติดกันไม่พอเลยดีทีเดียวใช่เพราะว่าคน
ใช่ใช่เออ
ไม่ใช่ว่าลูกทุกคนจะได้ออกทีวีได้หมายถึงสปอนเซอร์นะคะก็เพราะฉะนั้นการขายสปอนเซอร์ต่างๆสมัยก่อนหรืออะไรมันจะง่ายกว่าสมัยนี้สมัยนี้ทุกคนมีสื่ออยู่ในมือ
อืมอืม นะ ใช่
ทำอะไรเองได้ก็ไม่จำเป็นใช่มันยากขึ้นที่เขาเรียกว่าจะทำกำไร
ยากขึ้น อืม เออ
ยากขึ้นนะถ้าเมื่อก่อนเนี่ยกำไรยังช่วงว่าโอเคนะแล้วมันยิ่งใหญ่มากอะค่ะ
ค่ะ
เวทีเนี่ย ใหญ่มากพี่แก้วใหญ่แบบเดินเหนื่อยอะ
อืมอืม
คือเราเดินออกมาจากแค่แบบ backstage เดินออกมาจากข้างหลังแล้วเดินมาข้างหน้าจนไปปลายสุดเวทียาวและใหญ่มาก
เออโห
ใหญ่มากเดินแบบเดินกันจนเหนื่อยอะค่ะว่าโอ้โห
ว้าว
แล้วซ้ายไปขวานี่คือกว้างมาก
อืมอืม
เดินออกมาจากทางซ้ายเข้ามาตรงกลางเดินไปข้างหน้าเดินมาตรงกลางกลับซ้ายเข้าหลังอะไรเงี้ยคือเวทีใหญ่หมดอลังการหมดแต่ปัจจุบันเนี่ยต้องเข้าใจนะคะว่าด้วยสภาวะเศรษฐกิจต่างๆมันก็อาจจะต้องไซส์เล็กลงมานิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะทุกอย่างเนี่ยไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่เงินเป็นส่วนประกอบที่มันจะต้องใช้
ย่อลง อือฮึ อืม
ถ้าไม่มีเงินขึ้นมาเนี่ยการจะทำอะไรต่างๆมันก็จะไม่สมบูรณ์ถ้าเรามีสปอนเซอร์มีเงินทุกอย่างมันแบบ
ได้หมด
ฟูได้ใช่นะคะ
เอออยากได้อะไรก็ได้เออ
ได้หมดอ่าฮะนะคะ
นะคะอ่ะแสดงว่านางงามสมัยก่อนเดินเหนื่อยกว่า
เดินเหนื่อยค่ะ พี่ขา เดินแบบเดินแล้วนางงามสมัยก่อนเนี่ยเขาอะสปอนเซอร์เขาให้รองเท้าเรามาเลยสูงแค่2 นิ้วครึ่งส้มยังคิดว่าโอ้โหถ้าให้ส้มสูงสัก4 นิ้วส้มคงเดินไม่ไหว
อ่า
เขามีมาเลยคือเมื่อก่อนสปอนเซอร์รองเท้ามีเลยค่ะทุกคนจะสูงแค่ไหนก็แล้วแต่ใส่รองเท้า
ให้ใส่ไซส์นี้ โอ้เดี๋ยวนี้เป็นตึกเลยอะ
สูงเท่านี้เท่านั้น ไม่มีเลยค่ะ
ขนาดบนเวที Miss Universe นี่พี่เห็นเดินกันเลยแบบ
ค่ะ ค่ะ
โอ้ยเก่งจังเลยเดินสูงมาก
ใช่ ส้มเดินไม่ได้นะรองเท้าแบบเนี้ยค่ะส้มล้ม
เนอะ เลยแบบหน้าแบบโหเขาเรียกว่าอะไรตึกอะสูงสูงอะเออเสริมหน้า
หน้า ที่มีเสริมหน้าค่ะแล้วก็เสริมหน้าเสริมหลังอย่างเงี้ยซึ่งสมัยก่อนเนี่ยค่ะนางงามสูงเท่าไหร่ก็แล้วแต่คุณใส่ได้อีกแค่2 นิ้วครึ่งที่เขาให้มา
เหรอเพราะฉะนั้นต้องสูงไว้ก่อนมีหน้าล่ะเออคุณถึงได้เปรียบ
ต้องสูงไว้ก่อน <laughs> สูงได้เปรียบคือ
เออ แล้วก็ฮะ
มันแบบแตกต่างกันกับอาจจะแตกต่างกันกับสมัยเนี้ยตามยุคตามสมัยมันก็เปลี่ยนกันไปอะนะคะตัวนางงามอะไรก็เปลี่ยนกันแต่เราก็ยังชอบที่จะดูนางงามที่จะแบบว่าชื่นชมใน
นะ อืม
คนที่เป็นนางงามอะค่ะเป็นนางงามเนี่ยไม่ได้เป็นกันง่ายๆนะคะเขามีความพยายามสูงนะ
อืม จ้า ถูกถูก
น้องเห็นน้องอแมนด้าเนี่ยวันที่เขาประกวดจนวันที่เขาไปยูนิเวอร์สเนี่ยเขาเปลี่ยนแปลงเลยนะ
เหรอคะ
ไม่ว่าจะหุ่น ไม่ว่าจะบุคลิกไม่ว่าจะการพูดเนี่ยคือการฝึกที่เขาต้องฝึกอย่างหนักนะ
ฝึกนะเข้มมากเลยอ่ะ
ใช่ค่ะ
เออแต่คนที่ได้อ่ะคุ้มนะมงกุฎอ่ะ
ทุก ค่ะคุ้ม
มงกุฎมิสยูนิเวิร์สเป็นร้อยล้านอ่ะ
คุ้มค่ะ
โอ้โห
คือแบบมัน คือแค่ได้ไปแค่เวทีเนี่ยก็ถือว่าคุ้มแล้วค่ะ
นะประสบการณ์ชีวิตได้แบบ
ถือว่าประสบการณ์ชีวิตมันถือว่าคุ้มแล้วเรามันจะอยู่ในความทรงจำเราไปจนเราตายถ้าเราไม่เป็นอัลไซเมอร์ก่อน
เออนะ
<laughs> แล้วมันจะจำได้มันจะเล่าให้
เออ
ลูกหลานฟังเวลาเล่าทีไรมันก็จะมีประกายของความสุข
อ่า
ว่าครั้งหนึ่งเราเคยทำแบบนี้เราเคยเป็นแบบเนี้ยเนี่ยค่ะแค่เนี้ยมันก็สุขใจกับชีวิตแล้ว
อืม
ส้มเคยบอกว่าการเป็นนางงามเนี่ยมันดีที่สุดในชีวิตอยู่แล้วล่ะแต่หลังจากที่เราหมดตำแหน่งแล้วเนี่ยเราจะทำอะไรต่อในชีวิตอันนั้นเราต้องวิเคราะห์ให้ดีนะคะว่าเราจะเดินทาง
อืม อืมอืม ไปเส้นไหนเออ
ยังไงต่อ นะคะ
นะ น้องกบมาแล้วอ่ะแฟนคนแรกคุณมาแล้ว
อุ้ย แฟนดิฉันมาแล้ว
<laughs> แฟนคนแรกมาแล้วบอกกินทุเรียนวันละ2 โลสามารถรักษาโควิดได้เพราะความร้อนจะฆ่ามาได้นี่ไงเคยคิดว่าบ้านเราเนี่ยจะโชคดีเพราะปีแรกๆตั้งแต่62ปลาย62มาต่อ63
หืม อืม ค่ะ
เคยบอกว่าอากาศร้อนทำให้เชื้อมันตายเป็นไงล่ะจ๊ะร้อนตับแลบเนี่ยตอนนี้คลัสเตอร์โผล่กันน่ะอย่าประมาทค่ะ
อืม ใช่
อะไรอะไรก็สู้ไม่ได้สู้อย่างเดียวก็คืออยู่กับที่
ค่ะ
รักษาความสะอาด
โอ้โห
แล้วก็อย่าเคลื่อนย้ายไปไหนมากอย่าซน
ค่ะ
ไม่ต้องไปเที่ยวอย่าเพิ่งไปไหนเลยอ่ะ
ค่ะ
มันเสี่ยงเสี่ยงไปทุกจุดเลยนะขอบอกนะคะ
อืม ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเราพักกันก่อนค่ะช่วงหน้ากะปิหวาน
ค่ะ
นะคะจะมีสูตรมาบอกกันค่ะ
ค่ะ
คุยกับเชฟมงลงส้มชนาการ ดำเนินรายการ